ได้เลยนี่คือสคริปต์ภาษาไทยความยาวประมาณ 1,200 คำสำหรับช่อง GearHub เกี่ยวกับ ขีปนาวุธไทยปี 2025 พร้อม intro แบบเร็ว 30 วินาทีและไม่มีหัวข้อ ลองจินตนาการถึงขีปนาวุธของไทยที่สามารถเปลี่ยนสมดุลทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้จริง ระบบอาวุธที่รวดเร็วแม่นยำและอันตรายขนาดที่ศัตรูยังไม่ทันตรวจจับก็โดนโจมตีแล้ว และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นราคาของมันกลับถูกอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือ ขีปนาวุธไทยปี 2025 อาวุธใหม่ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในอินเดีย ฝรั่งเศส และแม้แต่เกาหลีเหนือ อยู่กับเราจนจบเพราะวันนี้ GearHub จะพาคุณไปรู้ทุกอย่าง ตั้งแต่พลังทำลายราคาและเหตุผลที่มันถูกเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของกองทัพไทย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ GearHub ช่องที่พาคุณสำรวจเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังหรืออาวุธมิสไซล์ที่ทรงพลังที่สุด ถ้าคุณชอบความเร็วความแม่นยำและพลังทำลายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วไปดูกันเลยว่า ขีปนาวุธไทยปี 2025 จะสุดขนาดไหน ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ลงทุนอย่างจริงจังในด้านการป้องกันประเทศ และปี 2025 นี้ถือเป็นปีสำคัญเพราะเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยเปิดตัวขีปนาวุธที่พัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีของตัวเอง ผสมผสานกับความร่วมมือจากอินเดียและฝรั่งเศส ขีปนาวุธนี้มีชื่อว่า พญานาค 2025 หรือพญานาค 2025 ซึ่งตั้งชื่อตามตำนานนาคผู้ทรงพลังในความเชื่อไทย พญานาค 2025 เป็นขีปนาวุธพิสัยกลางแบบยิงจากพื้นสู่พื้น ออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายทั้งบนบกและในทะเลได้อย่างแม่นยำ ระยะยิงสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 450-500 กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าหากยิงจากฐานทัพในประเทศไทยสามารถเข้าถึงจุดยุทธศาสตร์สำคัญรอบอ่าวไทยและทะเลอันดามันได้สบายๆ สิ่งที่ทำให้ขีปนาวุธนี้โดดเด่นไม่ใช่แค่ระยะทาง แต่คือระบบนำวิถีที่เรียกว่า ระบบนำทางไฮบริด ซึ่งรวม GPS ระบบนำทางเฉื่อยและเรดาร์ค้นหาเป้าหมายแบบ Active เข้าด้วยกัน ทำให้ความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 5 เมตรจากเป้าหมายในการทดสอบเมื่อปี 2024 กองทัพไทยได้ยิงขีปนาวุธพญานาคใส่เป้าหมายเคลื่อนที่ในทะเลที่ระยะ 380 กิโลเมตร และสามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำระดับเดียวกับเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกา จีนหรือรัสเซีย สิ่งที่หลายคนสนใจที่สุดคือ ราคา ขีปนาวุธโตมาฮอคของอเมริกา 1 ลูกมีราคาอยู่ที่ประมาณ 1.2 ถึง 2 ล้านดอลลาร์ แต่พญานาค 2025 กลับมีราคาประมาณ 420,000 ดอลลาร์ หรือราว 2.3 ล้านบาทไทยต่อ 1 ลูกเท่านั้นเรียกได้ว่าคุ้มค่าแบบสุดๆ และสามารถผลิตได้จำนวนมาก โดยไม่กระทบงบกลาโหม แล้วประเทศไทยทำได้อย่างไร โครงการนี้เริ่มตั้งแต่ปี 2017 โดยรัฐบาลไทยลงนามความร่วมมือกับบริษัทด้านอาวุธของอินเดียและฝรั่งเศส อินเดียช่วยด้านระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็งที่อิงจากเทคโนโลยีของขีปนาวุธบรามอส ส่วนฝรั่งเศสช่วยด้านเรดาร์และระบบนำทาง เมื่อรวมความเชี่ยวชาญทั้งสองประเทศกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทย ทำให้โครงการนี้เติบโตอย่างรวดเร็ว หัวใจสำคัญคือ เครื่องยนต์ของมันพญานาคใช้เชื้อเพลิงแข็งสูตรใหม่ที่พัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI ของไทยสามารถเร่งความเร็วได้ถึง Mach 3.2 หรือประมาณ 3,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหมายความว่ามันเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ศัตรูแทบไม่มีเวลาโต้ตอบ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการหลบหลีก ระบบป้องกันขีปนาวุธศัตรูมันสามารถเปลี่ยนระดับความสูงและทิศทางระหว่างบินได้แบบไม่เป็นเส้นตรงทำให้ระบบป้องกันอย่างปาทริออตหรือไอออนโดมตรวจจับและยิงสกัดได้ยากมาก นี่คือสิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่น่ากลัวสำหรับกองทัพเรือและฐานทัพของศัตรู และแน่นอนยังมีแผนที่จะพัฒนา รุ่นเรือรบ ของพญานาคซึ่งสามารถยิงจากเรือฟริเกตและคอร์เวตของกองทัพเรือไทยได้ โดยใช้แท่นยิงแนวตั้งแบบมาตรฐานทำให้สามารถติดตั้งได้ง่ายโดยไม่ต้องปรับเปลี่ยนเรือมากนัก ในเชิงยุทธศาสตร์นี่คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของไทย เพราะการมีขีปนาวุธพิสัยกลางที่พัฒนาเองได้ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีขีดความสามารถระดับนี้ ส่งผลให้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและมาเลเซียต้องจับตามอง ทางฝั่งอินเดียเองก็มองไทยเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ กระทรวงกลาโหมอินเดียเผยว่ามีความเป็นไปได้ที่จะทำการฝึกร่วมและแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี เพื่อสร้างระบบป้องกันร่วมกันในภูมิภาคเอเชีย ส่วนฝรั่งเศสก็เริ่มแสดงความสนใจที่จะจำหน่ายระบบเรดาร์และซอฟต์แวร์ควบคุมรุ่นใหม่ให้ไทย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของขีปนาวุธ แต่แม้จะทรงพลัง พญานาค 2025 ถูกออกแบบมาเพื่อการป้องกัน มากกว่าการโจมตีหมายความว่ามันคืออาวุธยับยั้งภัยคุกคามจากต่างชาติ ไม่ใช่อาวุธสำหรับเริ่มสงครามแต่ถึงอย่างนั้นการมีขีปนาวุธพิสัยกลางแบบนี้ก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าประเทศไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยของตนเต็มที่ ในด้านต้นทุนและประสิทธิภาพพญานาค 2025 ถือเป็นความสำเร็จระดับประวัติศาสตร์ ผลิตในประเทศกว่า 70%ของชิ้นส่วนช่วยลดการนำเข้าและสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยี รัฐบาลไทยตั้งเป้าผลิตอย่างน้อย 150 ลูกภายในปี 2027 ด้วยงบประมาณรวมประมาณ 65 ล้านดอลลาร์สหรัฐครอบคลุมทั้งระบบยิงศูนย์ควบคุมและการบำรุงรักษา อีกหนึ่งจุดเด่นคือ ระบบข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่สามารถเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนและดาวเทียมสำรวจ ซึ่งจะส่งข้อมูลเป้าหมายแบบสดๆ ให้กับขีปนาวุธระหว่างบินเพิ่มความแม่นยำและความยืดหยุ่นอย่างมหาศาล เทคโนโลยีนี้ยังอยู่ในช่วงทดสอบ แต่ถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพไทย เพียงแค่การเปิดตัวของพญานาค 2025 ก็ทำให้ขวัญกำลังใจของทหารไทยเพิ่มสูงขึ้น และสร้างความสนใจจากทั่วโลกมีข่าวลือว่าฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียอาจเจรจาเพื่อขอซื้อลิขสิทธิ์การผลิตในอนาคต ทั้งหมดนี้ทำให้พญานาค 2025 ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์ของความเป็นเอกราชทางเทคโนโลยี และพลังป้องกันประเทศของคนไทย ในราคาประมาณ 420,000 ดอลลาร์ต่อ 1 ลูกหรือคิดเป็นเงินไทยราว 2.3 ล้านบาทขีปนาวุธนี้ให้ประสิทธิภาพเกือบเทียบเท่าระบบของสหรัฐอเมริกา แต่ราคาถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งถือเป็นชัยชนะทางยุทธศาสตร์ที่แท้จริงของประเทศไทย ดังนั้นครั้งต่อไปที่ใครพูดว่าเฉพาะประเทศมหาอำนาจเท่านั้นที่สร้างอาวุธล้ำสมัยได้ ให้คุณนึกถึงประเทศไทยประเทศที่ใช้ความรู้ความพยายามและความมุ่งมั่นจนสร้างขีปนาวุธที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันมามอง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์ว่าคุณคิดว่าประเทศไหนจะเป็นชาติถัดไปที่สร้างเทคโนโลยีอาวุธสุดล้ำได้เอง และแน่นอนอย่าลืมกดติดตามช่อง GearHub เพราะเราจะพาคุณไปดูอาวุธสุดยอดจากทั่วโลกทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าที่ GearHub จุดที่ พลัง และ วิศวกรรม มาบรรจบกัน อยากให้ผมทำเวอร์ชั่นไทยยาว 7,000 คำเต็มรูปแบบสำหรับ GearHub เหมือนตอนคุณเคยให้ทำไหมครับ จะได้ขยายรายละเอียดเรื่องราคาระบบเรดาร์และความร่วมมืออินเดียฝรั่งเศสเพิ่มเติมให้ครบทุกมิติ ได้เลยนี่คือสคริปต์ภาษาไทยความยาวประมาณ 1,200 คำสำหรับช่อง GearHub เกี่ยวกับ ขีปนาวุธไทยปี 2025 พร้อม intro แบบเร็ว 30 วินาทีและไม่มีหัวข้อ ลองจินตนาการถึงขีปนาวุธของไทยที่สามารถเปลี่ยนสมดุลทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้จริง ระบบอาวุธที่รวดเร็วแม่นยำและอันตรายขนาดที่ศัตรูยังไม่ทันตรวจจับก็โดนโจมตีแล้ว และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นราคาของมันกลับถูกอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือ ขีปนาวุธ